ออมสินธกสและเลขธูปใครยังไม่เห็นเอา คุณอ้อยทิพย์ยังไม่เห็น แสดงว่ายังไม่เคยผ่าน เข้าไปในเพจยังไม่เคยเห็นเพจเนาะนี่เนาะ เห็นแล้วครับก็เห็นแล้วค่ะส่วนมากน่าจะเห็นเนาะ นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นถามนะครับเลขตัวไหนมาแรงตัวไหนดังพี่น้อง นะตัวไหนมาแรงมันเข้ากับเลขของเราไหมนะครับ ลองเม้นให้ดูหน่อยเดี๋ยวจะมา วิเคราะห์ให้ดูใน สูตรแล้วก็ในการชอบส่วนตัวแล้วก็เลขฝัน มันชนกัน นะครับมันชนกัน อย่างงวดเมื่อกี้นะ ถ้าออก269งานล้านแตกเพราะว่าซื้อเยอะ <laughs> ลอตเตอรี่ก็ซื้อเยอะไป10ใบ269มันออก ล่างออก269ล่างที่หมุนครั้งแรก มันไม่ได้ไปบนนะถ้าไปบนโอ้พี่น้อง นะครับซื้อหนัก แต่ดีมันมาได้อีก2เด้งเด้งเด้งก็คือ65มาล่างก็สรุปแล้วมันมาล่างอยู่2ชุดก็คือชุดนี้ นะ รัฐบาลงวดที่แล้วนะครับ269นะครับพอหมุนเลขท้ายครั้งแรกก็มา269นะครับ นี่คืองวดที่แล้ว เพราะนั้นห้ามแชร์แล้วไม่เน้นหนักการแชร์ด้วยถ้าจะแชร์ก็แชร์ไปยัง เฟซตัวเองห้ามไปแชร์ไปที่อื่น นะครับ269นะ เลขท้ายครั้งแรกเนาะนะเป็นอย่างนี้ถ้าออก269บนเอ้ยพี่น้อง ชอบแบบมหัศจรรย์เดี๋ยวงวดนี้ก็ เดี๋ยวจะมัน มีความรู้สึกว่ามักหลายงวดวังหัน แล้วงวดนี้ชอบตัวไหนก็มันมาเจอเลขฝันเนี่ยจะได้ให้ดูกัน นะเห็นหมดแล้วเนาะ แสดงว่าเห็นหมดก็ยังไม่ได้ดูไม่ต้องให้ใช่ไหม ที่มาแรง14ก็น่าจะเป็นวัน เลือกตั้ง30มาแรงน่าจะเป็น นายกคนที่30และ31พรรค ก้าวไกล น่าจะเป็นอย่างนี้มั้งเนาะทุกคน <laughs> นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวนะจะเทียบ เพราะหลังหวยออกวันที่2นะงวดที่แล้ววันที่2วันอังคารนะครับพอวันที่3วันพุธอาจารย์มาไลฟ์สดแล้วก็วันศุกร์ก็จะให้เป็นตัวเด่นเป็นตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะเทียบไปทีละอันเด้อ ตัวนี้ นะครับส่วนเลขสูตร ชุดใบฟ้านะครับอาจารย์ให้ไปเดี๋ยวจะเทียบให้ดู 0นะครับจะเป็น0 1 0 2 0 3มันมีความเป็นไปได้ แล้วก็มี0อยู่ก็คือ60นะครับ บนมาล่างล่างมาบนแต่สูตรล่างก็คือ6นะครับสูตรล่างก็คือ6นะครับที่มัน สูตรล่างมา6นะครับ อันนี้เทียบทีละสูตรเดี๋ยวจะให้ดูใน ที่มันมางวดที่แล้วเนี่ยนะครับคือสูตรตัวนี้ นะครับสูตรที่ได้6แต่ ที่มันมาล่าง ทั้ง2ตัวก็คือสูตรนี้เด้อพี่น้อง และมันคำนวณมันได้6ไหมเป็นชุดรวย นะครับ ก็จะหนักอยู่ใน เลขท้ายเลข3ตัว นะครับเลขท้ายเลข3ตัว ก็เป็น60 62 64และเพิ่มลงมาอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็น61นะครับที่อาจารย์ชอบ ดูดีๆด้วยพี่น้องนะ และ เลขฝัน ดูสังเกตเลขชุด3ตัวด้วยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูเลขฝันให้ดูนิดหนึ่ง ใครอยากเห็นเลขฝัน มันอยู่ในชุดนี้เนี่ย นะมันจะเข้าตำราที่อาจารย์ไปอัด269งวดที่แล้ว ใครจะเขียนเลขฝันเอาพิมพ์นิดหนึ่งจะได้ขึ้นมีคนเห็นไหมเนี่ย ให้ค่ะยังไม่เห็นนะเลขฝันยังไม่ได้ให้ ที่ไหนเด้อ เลขฝันนะครับทุกคนมันอยู่ในชุด3ตัวนี้ ในชุดรวยนี้แหละคือตัวนี้เด้อ นะครับวันพระล่าสุด นะสลับเอานะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสลับบนลับล่าง ในความฝันเนี่ย มัน ฟังนิดนึง อาจารย์เลยเอามาใส่ให้มันตัวเดียวกันกับตัวนี้ที่ชอบ แต่ในความจริงฝันเนี่ยมันฝันว่า4 4 5 6 4 5 6เรียงเหมือนไฮโลแต่ความเป็นไปได้เลขมันจะมาเรียง มันมีอยู่งวดหนึ่งที่อาจารย์ฝันก็คืองวดวันที่16พฤศจิกา ที่เรียง789ที่มันเข้าทะเบียนรถนั่นแหละที่มาเรียงนะครับนะที่ฝันว่า ควายชนรถทะเบียนรถ789ไอ้งวดนี้มันอาจารย์เลยจับมาใส่ชุด3ตัวนี้ก็เลยไม่เรียงหรือใครอยากเรียงก็ได้ นะครับเล่นไป6กลับอย่างนั้นได้ นะครับอันนี้คือ ชอบตัวนี้ด้วยปะนี้ นะครับมันเป็น สิ่งแปลกๆนะครับก็สลับกันเอา นะมักบอนะใครชอบก็ ลองเบิ่งพี่น้อง นะถ้ามันไหลอะนะคิดว่า6ไหลเด้ นะครับถ้า6ไหล หรือไม่มันก็จะมาประกบกันกับ0ก็จะได้อยู่ที่60ก็เป็นไปได้นะครับ03 30ก็เป็นไปได้02 20ก็เป็นไปได้ทำไม20อ่ะลืมเห็นตัวนี้ที่ลงให้ นะ ก็คือแก้บน ที่มันเข้า65แล้วก็269ลอตเตอรี่ ก็มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้ว่า มันสิออกตัวใด อันนี้มาสรุปให้ฟัง นะครับในความรู้สึก นะความรู้สึกอาจารย์ชอบ6นะในชุด ที่มันเข้ามีกี่ชุดรวยนะชุดรวย แต่ทุกชุดก็จะเล่นทุกหางนะครับแต่ก็จะหนักเลข3ตัว แบบว่า3ตัวมันมีตามนั้นแหละนะครับ ลองเบิ่ง นะครับลองดูแต่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ได้ครบ ทุกตัว นะครับหลักร้อยก็ได้ทุกตัวนะครับหลักร้อยมันเป็น5นะงวดที่แล้วมันหลักร้อยมันเป็น2นะครับเผื่อมัน อยากให้มาล่างนะเราจะได้2เด้งเนาะถ้ามาบนมันไม่ได้ตังค์ได้รางวัลที่1 <laughs> เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ผิดหลักแสนไหมตัวหน้าตัวเดียว ก็เคย แต่ไม่ได้ตังค์ ถูก3ตัวนี้ก็บ่อยก็ไม่ได้ตังค์ นะครับ ลอง นะครับลองเอาไป เสี่ยงโชคเบิ้งนะครับเพื่อมีโชคมีลาภนำกันนี่วัน ที่16นะครับมื้ออื่น มักกะเล่นบ่มักกะบ่ต้องเด้อพี่น้องอันนี้แล้วแต่ โชควาสนาของแต่ละบุคคลนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ ผลบุญกุศลของแต่ละบุคคลที่สะสมมานะครับ โชคของคนเลยไม่เหมือนกัน นะครับพยายาม ทำบุญให้มากนะครับทำดีได้ดีนะมันส่งมันเสริมอยู่แล้ว นะทำดีได้ดีมันส่งมันเสริมอยู่แล้ว เห็นหมดทุกอย่างแล้วเนาะนะใครยังไม่เห็นก็น่าจะอยู่ใน เพจ น่าจะลงคุมอยู่แล้วนะแต่ไม่พิมพ์คำว่าฝันเฉยๆ ในชุดที่ลงให้เมื่อเช้าเนี่ย หรือใครไปชุดชอบที่ชุดมีศูนย์ก็ไปของใบฟ้านั่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะก็ปักโพสต์ไว้ให้ในเพจนี้ ออกก่อนพาจวดและก่อนกฤษณ FC 2เพจ นะครับ แต่ที่อื่นไม่ได้บอกว่าเลขฝันเท่านั้นนะเพิ่งจะมาพูดเพราะว่ามันอยู่ในชุดของมันอยู่แล้ว เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะ มักบ่ล่ะ เนาะ อ่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องนะเห็นแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เป็นวันอังคารนะครับนะ บางคนก็ถามว่าใส่เสื้ออะไร นะครับในวัน หวยออก นะเสื้อที่มีพลัง ดูดซับ คือเสื้อสีแดงเด้อพี่น้องนะดูดซับ นะมีโชคมีลาภก็ใส่เอาสีแดง นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ประมาณสักบ่ายสาม กว่าๆเดี๋ยวมา ไลฟ์ ลุ้นด้วยกันนะครับใน เพจนี้นะครับนะประมาณบ่ายสามสัก20เนาะมันก็ออกอยู่ประมาณบ่ายสาม ครึ่งบ่ายสามสี่สิบนะรางวัลที่หนึ่งก็มาลุ้นด้วยกันนะครับประมาณนี้เนาะพี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งยังมีโอกาสอยู่ แต่อย่าลืมออมสินธกสนะ เนี่ยไม่เมื่อกี้ยังไม่ได้ดู ใครยังไม่เห็นก็อยู่ในโพสต์ ลองเลื่อนดูเด้อ นะออกเร็วนะครับประมาณ10 โมงกว่านะครับธกสออกก่อน นะใครยังไม่เห็นมั่งล่ะ นะครับ เป็นประมาณนั้นนะครับลองเข้าไปดูเด้อ ประมาณนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนโชคดีเด้อร่ำร่ำรวย เฮงเฮงปังปังกันทุกคนครับโชคดีหวัดดีครับ นะ